สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel กับข้าวในครัว วันนี้ผมมีวิธีการทำผัดเผ็ดกระดูกซี่โครงหมูมาฝากกันครับ สูตรนี้ซี่โครงเปื่อยนุ่มอร่อยทำง่าย เริ่มจากส่วนผสม กระดูกซี่โครงหมูวันนี้ผมใช้ 700 กรัมนะครับ จะหั่นเป็นชิ้นขนาดแบบนี้นะครับ พักเอาไว้ก่อนนะครับ พริกแกงเผ็ด 70 กรัมครับ กะปิ 1 ช้อนชาครับ พริกจินดาแดงโขก 15 กรัมครับ หอมแดง 2 หัว อันนี้เอาไว้ตุ๋นกระดูกหมูนะครับ ใบมะกรูด 4 ใบ 1 ใบจะใช้ตุ๋นกระดูกครับ พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบ 25 กรัมครับ พริกไทยอ่อน 30 กรัมครับ กระชายซอย 25 กรัมครับ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาครับผมครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาล 1 ช้อนชาครับ ใบกะเพรา 25 กรัมครับ น้ำมันสำหรับผัดนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะทำการตุ๋นกระดูกซี่โครงหมูก่อนนะครับ เพื่อให้กระดูกซี่โครงหมูเปื่อยนุ่มครับ ใส่หอมแดงลงไปนะครับ ตามด้วยใบมะกรูดฉีกครับ 2 อย่างนี้นะครับ ช่วยเพิ่มกลิ่นหอมให้กับกระดูกได้ครับ หลังจากนั้นก็ใส่กระดูกหมูลงไปเลยครับ ขั้นตอนการใส่กระดูกหมูแนะนำให้ใส่ตอนที่น้ำเดือดนะครับ กระดูกซี่โครงหมูเนี่ยผมจะหั่นตามร่องของมันเลยนะครับ วิธีนี้จะช่วยทำให้กระดูกหมูนะครับ เปื่อยนุ่มได้ตามที่เราชอบครับ ใครชอบเปื่อยมากเปื่อยน้อย เลือกได้เลยครับ แล้วก็ช่วยลดคาวเวลาที่นำไปผัดด้วยครับ วิธีนี้จึงเป็นวิธีที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับการทำเมนูผัดเผ็ด คือการลวกเนื้อสัตว์ก่อนครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะตั้งให้เปื่อยนะครับ ส่วนตัวผมจะตั้งที่ 25 นาทีขึ้นไปครับ ก็จะเริ่มสุกทานได้ครับ ใครอยากได้เปื่อยนุ่มกว่านี้นะครับ สามารถตั้งนานกว่านี้ได้ครับ ตอนนี้เปื่อยนุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตัวผมชอบกระดูกที่แค่พอสุกนะครับ ไม่ได้เละจนเกินไปครับ ใครชอบแบบนุ่มเละเลยสามารถตุ๋นนานๆได้ครับ หลังจากนั้นครับเราก็จะตักแยกกระดูกออกมานะครับ โดยแยกตัวกระดูกซี่โครงหมูกับน้ำซุปออกจากกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกในการตุ๋นก่อนนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือการทำผัดลงไปนะครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไปเยอะๆ แล้วก็ตุ๋นในกระทะได้เช่นกันครับ แต่รสชาติและ texture จะค่อนข้างแตกต่างกันครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำสูตรนั้นให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ นี่นะครับตักออกให้หมดเลยนะครับ ในส่วนของใบมะกรูดหรือหอมแดง ถ้าติดไปก็สามารถใส่ไปได้เหมือนกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็พักแยกเอาไว้นะครับ ในส่วนของน้ำซุปที่เราตุ๋นกระดูกนะครับ เราจะใช้เป็นน้ำสต๊อกหมูนะครับ เอาไว้ใส่ในขั้นตอนที่เราจะผัดนะครับ แทนที่ของน้ำเปล่าหรือว่าน้ำล้างครกนะครับ จะทำให้เมนูนี้นะครับ หอมข้นนัวอร่อยครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับ เริ่มตั้งกระทะได้เลยครับ พอกระทะร้อนนะครับ ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปครับ รอจนน้ำมันเริ่มร้อนครับผม กระทะที่ผมใช้วันนี้เป็นกระทะสแตนเลสนะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมบอกรายละเอียดด้านล่างให้ครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับ ก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปได้เลยครับ 70 กรัมครับ กะปิ 1 ช้อนชาครับ พริกจินดาแดงโขลกนะครับ 15 กรัมนะครับ ถ้าใครชอบเผ็ดมากสามารถเพิ่มได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ผัดให้ 3 อย่างนี้นะครับ เข้ากันครับ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟอ่อนนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนพริกแกงแล้วก็พริกกะปิมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็เริ่มเหลืองแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับ ผมจะปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ แล้วก็ตามด้วยกระชายเลยครับ กระชายจะช่วยให้เมนูนี้มีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ดับคาวเนื้อสัตว์ต่างๆได้เช่นกันครับ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปเลยครับ เราจะทำเป็นลักษณะซอสก่อนนะครับ เพราะว่ากระดูกหมูเนี่ยเราตุ๋นจนเปื่อยแล้วนะครับ พอได้ออกมาแบบนี้นะครับ เราเร่งไฟสักนิดนะครับ ให้น้ำซอสเราเดือดนะครับ หลังจากนั้นเราจะปรุงรสชาติครับ โดยเริ่มจากน้ำตาลทรายครับ น้ำมันหอยครับผม ใบมะกรูดครับ พริกไทยอ่อนครับ เราใส่ใบมะกรูดกับพริกไทยอ่อนลงไปผัดเพื่อให้สุกได้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ลักษณะเป็นซอสแบบนี้นะครับ จากนั้นก็นำกระดูกซี่โครงนะครับ ที่เราตุ๋นเอาไว้ในขั้นตอนแรกนะครับ ใส่ลงไปผัดคลุกเคล้าได้เลยครับ ถ้าใครอยากให้น้ำแกงซึมเข้าไปในกระดูกหมูนะครับ ให้มีรสชาติก็สามารถเติมน้ำได้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็เคี่ยวสักครู่นะครับ น้ำแกงต่างๆก็จะซึมเข้าไปในกระดูกซี่โครงหมูที่เราตุ๋นครับ ส่วนตัวผมจะแค่คลุกเคล้าให้มันโดนซอสก็พอนะครับ เพราะว่าถ้าผมอยากให้เข้าเนื้อผมจะทำอีกวิธีหนึ่งครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะโรยผักอย่างเช่นพริกชี้ฟ้านะครับ ผัดสักครู่นะครับให้พริกชี้ฟ้าสุกก่อนนะครับ พอพริกชี้ฟ้าสุกแล้วนะครับ เราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปครับ ในขั้นตอนของการใส่ใบกะเพรานะครับ เราจะเร่งไฟให้แรงขึ้นนะครับ เพื่อให้ใบกะเพรามีกลิ่นหอมเวลาที่โดนความร้อนครับ พอใส่ใบกะเพราเสร็จแล้วนะครับ เราจะผัดให้ใบกะเพราสุกนะครับ เพื่อให้เมนูเราไม่เสียง่ายครับ พอใบกะเพราสุกดีแล้วนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จครับผมสำหรับเมนูผัดเผ็ดซี่โครงหมูนะครับ วิธีนี้ทำง่ายมากนะครับ กระดูกเปื่อยหอม เลือกได้เลยนะครับ ว่าอยากได้เปื่อยระดับไหนครับ อัตราส่วนและวิธีทำผมจะเขียนให้ด้านล่างคลิปนะครับ ซึ่งมีขึ้นให้ในวิดีโอเรียบร้อยแล้วเช่นกันครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจดไม่ทันสามารถเลื่อนลงไปดูด้านล่างได้ครับ เพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมทำเมนูอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกแนะนำกันได้ที่คอมเมนต์เลยครับ ผมจะไปหาส่วนผสมและวิธีทำมาแบ่งปันกันครับ วันนี้นะครับก่อนจากกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เปิดแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆครับ วันนี้ต้องขอบคุณอีกครั้งครับผม ใครมีคำแนะนำติชมอะไรในการทำอาหารของผม สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ ผมจะนำมาปรับปรุงให้วิดีโอดีขึ้นครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับผม